สำนักงานปศุสัตว์เขตหนึ่ง ตรวจต่ออายุฟาร์มปศุสัตว์อินทรีย์ ในพื้นที่จังหวัดชัยนาท วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนมาตรฐานการปศุสัตว์ สำนักงานปศุสัตว์เขตหนึ่ง ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชัยนาท ตรวจต่ออายุฟาร์มปศุสัตว์อินทรีย์ ระบบการผลิตพืชอาหารสัตว์อินทรีย์ ในพื้นที่อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ทั้งนี้ผู้ประกอบการให้ความร่วมมือกับทางคณะผู้ตรวจประเมินเป็นอย่างดี ครอบครัวปศุสัตว์ ทำด้วยใจ ทำให้ไว ทำได้จริง